ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินแปลงสวยทำเลทองให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ แปลงนี้ติดแม่น้ำสวยๆอย่างเงี้ยครับมีทั้งวิวแม่น้ำวิวภูเขาเลยพลาดไม่ได้กับราคาพิเศษสุดๆด้วยครับ แปลงนี้ติดแม่น้ำโขงเชียงคานนะครับ ติดถนนหลักด้วยครับ วิวภูเขาทำเลสุดยอดเลยครับ ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยด้วยครับ ขายในราคาเพียงตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แบ่งขายได้ครับ มีทั้งหมด สาม แปลง แปลงที่หนึ่ง เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดสี่ ตารางวา ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย บาท แปลงที่สอง เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดเจ็ด ตารางวา ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทครับ และแปลงที่สามนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบจุดห้า ตารางวา ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นหกพัน บาท รวมทั้งสามแปลงก็มีเนื้อที่ หนึ่งไร่กับอีก ยี่สิบสองจุดหก ตารางวาครับ คิดเป็นเงินที่ ห้าล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ที่ดินแปลงสวยทำเลทองอนาคตไกลแน่นอน ติดแม่น้ำโขงติดถนนหลักด้วยนะครับ แปลงนี้ คุ้มๆมีที่งอกริมน้ำโขงอีกเยอะครับ ประมาณเกือบสองไร่เลย ด้านหน้าติดแม่น้ำโขงครับ ด้านหลังติดภูเขาและถนนหลวงสาย สองหนึ่งหนึ่ง เส้นเชียงคานปากชมครับ ลักษณะที่ดินเป็นที่ราบครับ ผสมกับที่เนินสวยๆครับ สูงกว่าถนนปลูกรีสอร์ทอยู่อาศัยปลูกบ้านอยู่อาศัยโอเคเลยที่สูง สูงกว่าระดับฝั่งน้ำโขงมากครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน แต่เห็นวิวแม่น้ำโขงสวยงาม เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ถูกต้องปลอดภัยสบายใจได้ ตัวที่ดินหน้ากว้างติดถนน สี่สิบห้าจุดแปด เมตร ติดแม่น้ำโขงยาว สามสิบหก เมตรครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท โฮมสเตย์ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ริมน้ำโขงบรรยากาศสุดชิลครับ และยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วยครับ ใกล้ตลาดริมโขงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นเอง ระยะทาง สี่จุดสอง กิโลเมตร ใกล้สวนศิลป์ริมโขง เจ็ด นาทีครับ หกจุดหก กิโล จากภูลำดวน สิบสี่ นาที สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง จากแก่งคุดคู้ สิบสาม นาที จากถนนคนเดินเชียงคาน สิบห้า นาที จากสกายวอล์กเชียงคาน สามสิบ นาที พิกัดที่ดินครับ อยู่ตำบลบุฮมครับ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ที่ดินสวยทำเลทองอนาคตไกลครับ แปลงนี้สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงสวยทำเลทองอนาคตไกลครับ สายตรงเข้าไปได้ เจ้าของขายเองราคาดีแน่นอนครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้สวยถูกคุ้มอนาคตไกลแน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ